เอาไงเนี่ยเอาไงน่ะเอ้ยเอ้ยอะไรนะครับเปิดแล้วเปิดของแล้วเปิดของ
เปิดที่เลยนะไอ้เปิดอะไรอ่ะไอ้
แล้วอีไปเปิดของ
เพิ่มเปิดอะไรอ่ะ โอ้ไปเปล่าไอ้คุณว่า
<laughs> สภาพ
ไอ้ FC ครับ ผมเชียร์ครับคุณต้อครับ
ตอนเพื่อนตอนอย่าร้อนเพื่อน ตอนติ
ลองไปทั่ว
สไลด์ป่ะ
ลองไปทั่วลองไปทั่วทะลุอะไรอ่ะเพ้อเปล่าดูหนังเยอะไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนมึงยืนเฉยดิ
ทะลุ
ยืน
เออ
อากาศหรือเปล่าอากาศหรือเปล่าอากาศทะลุอากาศหรือเปล่า
ทำเหี้ยอะไรอ่ะยืนทำเหี้ยอะไรอ่ะยืนทำเหี้ยอะไรมึงอย่างโง่ครับอย่างโง่ไอ้เหี้ยกูเสียแล้วมึงทำไมอย่าบ้าครับควาย
ไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อน ตั้งสติเพื่อน เพื่อนตั้งสติเพื่อนตั้งสติ
ตั้งสติเพื่อนเพื่อนตั้งสติเพื่อนตั้งสติเพื่อนอะไรก็ดีขึ้น
พี่อ่ะยกของไป
เอ้ย อย่าบ่นครับอย่าบ่นครับ
เนี่ยสไลด์ป่ะสไลด์
บ่นเหี้ยอะไรอ่ะ
เพื่อน
ป่ะเฮ้ย
บ่นเหี้ยอะไรอ่ะบ่นเหี้ย
เพื่อนตั้งสติอย่า
ทะลุทะลุด้วย
อะไรอ่ะ
ร้อนเพื่อนอย่าร้อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ทะลุเหี้ยอะไรบ่นเหี้ย
เพื่อนตั้งสติเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนตั้งสติเพื่อน ตั้งสติเพื่อนตั้งสติ ตั้งสติ ธรรมะอยู่ไว้ธรรมะไว้ตั้งสติตั้งสติ เฮ้ยทำไมเกมนี้มันชิวจังวะไอ้เหี้ย
ขอแบบหัวเราะแบบ
อยากมานั่งอยากมานั่งริมเล
ไม่เคยหัวเราะมาก่อนนะขอแบบหัวเราะไม่เคยหัวเราะครับขอแบบหัวเราะไม่เคยหัวเราะครับถ้าชนะ
เลยอ่ะ โอ้ยมันอย่างวะตอนนี้ไอ้เหี้ย
ตายไปดิโง่ควาย
โอ้ตายโคตรฟรีโคตรฟรี
เหี้ยโคตรฟรีอ่ะ
จ่อโคตรจ่อโคตรร้อนนะทุบคีย์บอร์ดนะทุบคีย์บอร์ดนะอย่าทุบคีย์บอร์ด อย่าทุบโต๊ะนะอย่าทุบโต๊ะคอมนะ
ตายครับบิ๊กไอ้บิ๊กจัดไปสองครับไอ้บิ๊กจัดไปสองครับ
หาทุบอย่าหาทุบอย่าทุบ อย่าทุบคีย์บอร์ดนะอย่าทำลายข้าวของนะตอส ตั้งสติตอสตั้งสติตอสตั้งสติ
ตอตั้งสตินะตอตั้งสตินะตอ
ตอสตั้งสติ โอ้ยเหี้ย
สวนหน่อยครับสวนหน่อย สวนหน่อยสวนหน่อย
สวยนะ